โทษทีนะ ฉันยุ่งกับการอ่านหนังสือสอบ โทษทีนะ ฉันยุ่งกับการอ่านหนังสือสอบเข้าอยู่ โทษทีนะ ฉันยุ่งกับการอ่านหนังสือสอบเข้าอยู่ ไม่ได้ว่างเหมือนกับเธอหรอกนะ เพราะงั้น อย่ามาคุยกับฉันได้ไหม ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าอย่ามาคุยกับฉันไง ไม่ได้ฟังหรือไง ก็เพราะเป็นของที่ได้มาจากเธอนี่ จะกินลงได้ยังไงล่ะ ก็เป็นของที่ได้มาจากเธอนี่ ก็เป็นของที่ได้มาจากเธอนี่ไง จะกินลงได้ยังไงล่ะ ตัวเธอที่คอยปากเสียใส่ฉันทุกวัน เอาของแบบนี้มาให้นะ จะแอบใส่อะไรไว้ก็ไม่รู้ ถ้าคิดจะขอโทษนะก็ไม่ต้องมาเสนอหน้ามาให้ฉันอีกนี่ ถ้าคิดจะขอโทษนะก็ไม่ต้องเสนอหน้ามาให้ฉันเห็นอีกนะ